ถ้าวันนี้คุณดวงซวยแบบสุดๆ คุณจะทำยังไง นี่จะเป็นความซวยที่อาจทำให้ทุกคนคาดไม่ถึงกับเรื่องราวในวันนี้ครับ ประวัติศาสตร์สุดแปลก อุกกาบาตตกใส่ ในวันที่ 30 พฤศจิกายน ปี 1954 มีอุกกาบาตขนาดใหญ่ตกลงผ่านเมืองซิลิคอกาครับ รัฐอลาบามา ตัวอุกกาบาตได้แตกออกเป็นชิ้นๆ ด้วยชั้นบรรยากาศของโลกออกเป็น 3 ชิ้นครับ ด้วยความที่โชคดียิ่งกว่าถูกหวยครับ โดยชิ้นที่ 1 ครับ ตกลงไปที่บ้านของคุณแอนฮอสครับ อุกกาบาตตกลงมาจากหลังคาโดยที่คุณแอนฮอสกำลังงีบหลับอยู่บนโซฟา อุกกาบาตทิ้งความเสียหายบนหลังคาขนาด 3 ฟุตไว้บนบ้านของเธอครับ หรือขนาดก็จะประมาณ 1 เมตรครับ โดยที่คุณแอนฮอสนะครับและแม่ของเธอที่อยู่ในบ้านนั้น ขณะนั้นเองเขาก็คิดว่าปล่องไฟของบ้านเธอเกิดถล่มทำให้เกิดฝุ่นและเศษขยะจำนวนมากครับ สักพักทำให้พวกเขาต้องสังเกตก้อนหินขนาดใหญ่ครับ โดยที่ไม่รู้ว่ารอยแผลไหม้ขนาดใหญ่เท่าสับปะรดบนช่วงต้นขาของเธอนั้น คือรอยจากอุกกาบาตครับ และจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับทำให้พวกเขาต้องเรียกตำรวจและนักดับเพลิงให้มาช่วยเหลือทันทีครับ โดยที่สามีของคุณแอนฮอสครับกลับมาที่บ้านโดยที่ไม่รู้ว่ามีอะไรเกิดขึ้นเลยครับ และในตอนนั้นเองครับ คุณแอนฮอสครับบอกกับเจ้าหน้าที่ว่าเป็นเรื่องที่ตื่นเต้นดีครับ ในคืนนั้นเองเธอก็ไม่ได้รับการรักษาครับ และเธอคิดว่าคงไม่เป็นไรกับบาดแผลที่เกิดขึ้นครับ และจากบาดแผลนะครับทำให้เธอนอนไม่หลับและจบลงด้วยการเข้ารักษาที่โรงพยาบาลครับ หลังจากเหตุการณ์นั้นครับสมาชิกจากฐานทัพอากาศแม็กเวลไปที่บ้านของคุณฮอสครับเพื่อเข้าดูและยึดอุกกาบาตลูกนั้นครับพวกเขายืนยันแล้วว่าชนิดของอุกกาบาตลูกนั้นเป็นอุกกาบาตคอนไดครับ ขอเพิ่มเติมเรื่องอุกกาบาตนะครับ คอนไดเป็นอุกกาบาตที่เป็นหินครับไม่ใช่โลหะ ที่ไม่ได้ถูกดัดแปลงครับโดยการหลอมตัวของอุกกาบาตเอง ก่อตัวขึ้นจากฝุ่นครับและเศษหินเป็นเม็ดเล็กๆ หลายชนิดในระบบสุริยะยุคแรกมารวมตัวกันครับ โดยที่นายกเทศมนตรีตั้งใจจะมอบอุกกาบาตลูกนี้ให้กับ Alabama Museum of Natural History ครับของมหาวิทยาลัยอลาบามาครับแต่บ้านคุณฮอสบอกว่าอุกกาบาตลูกนี้ตกใส่บ้านของฉัน ฉันก็ต้องได้รับการชดเชยสิ และพวกเขาครับทำให้เกิดการต่อสู้ทางกฎหมายขึ้นครับ จนในที่สุดครับทำให้บ้านของคุณฮอสได้ตกลงเรื่องค่าชดเชยเป็นเงินทั้งหมด 500 ดอลลาร์ครับและตัวอุกกาบาตเอง หรือประมาณ 17,000 บาทครับ คุณแอนฮอสครับมีชื่อเสียงโด่งดังจากเหตุการณ์ดังกล่าวครับ แม้ในระยะสั้นๆครับ ทั้งนี้มีนักข่าวมาสัมภาษณ์ราว 200 คนครับ หรือแม้แต่การได้รับเชิญเข้าไปร่วมเกมโชว์ครับ และเมื่อเวลาผ่านไปครับ ความตื่นเต้นในตัวข่าวและเหตุการณ์ทำให้คนมีความสนใจน้อยลงเรื่อยๆครับ สามีของเธอระบุว่าพวกเขาได้รับข้อเสนอหลายอย่างสำหรับอุกกาบาตในขณะที่มันยังอยู่ในฐานทัพอากาศครับ แต่ไม่สามารถรับข้อเสนอได้เนื่องจากไม่ได้อยู่ในความครอบครองของพวกเขาแล้ว เขาได้รับข้อเสนอหนึ่งครับ ซึ่งมีมูลค่าเกือบ 5,500 ดอลลาร์ครับ ถ้าตีเป็นเงินไทยก็จะประมาณ 190,000 บาทครับ เมื่ออุกกาบาตส่งคืนให้คุณแอนฮอสครับ หลังจากการต่อสู้ทางกฎหมายครับ พวกเขาไม่สามารถหาผู้ซื้อได้ในราคา 5,500 ดอลลาร์ครับ และในปี 1956 ครับ คุณฮอสครับตัดสินใจจะขายอุกกาบาตให้กับอลาบามามิวเซียมครับ โดยขัดต่อความต้องการของสามีเธอครับ เพราะในช่วงเวลาที่ผ่านมาเรื่อยๆครับทำให้มูลค่าของตัวอุกกาบาตเองเนี่ยลดน้อยลงจากเดิมจนไม่น่าเชื่อครับ โดยที่คุณฮอสครับได้ขายไปให้กับอลาบามามิวเซียมโดยราคาที่ประมาณอยู่ 25 ดอลลาร์ครับ หรือเพียงประมาณ 900 บาทเท่านั้นเองครับ ขอบคุณที่แวะเข้ามาฟังเรื่องราวที่ช่องเล็กๆของพวกเรานะครับ ที่ชอบพูดคุยสามารถพูดคุยหรือนำเสนอเรื่องราวต่างๆ ได้ที่ในช่อง iTalk ได้เลยครับ เพราะการพูดคุยเป็นเรื่องที่สนุกครับ และก่อนจากลากันไปเรื่องซวยที่สุดของคุณคือเรื่องอะไร สามารถพูดคุยที่ใต้คอมเมนต์ได้เลยครับ ขอบคุณครับ